เขามีเทคโนโลยีการผลิตที่ชื่อว่า ดับเบิลยู โอ ดับเบิลยู คำว่า wow นั่นเองนะคะ มันเป็นทั้งเซรั่มก็ได้ทั้งโลชั่นก็ได้ แล้วก็ครีมก็ได้นะคะเนื้อเขาจะมีความนวลเนียนเบานุ่มนะคะช่วยทำให้ชั้นผิวของเราเนี่ยแข็งแรงมากขึ้นกักเก็บน้ำได้ดีขึ้น แล้วก็ให้ผิวชุ่มชื้นด้วยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะขวัญก็จะมา review นะคะเซรั่มแบรนด์ญี่ปุ่นนะคะที่ขวัญเองก็ได้ลองใช้มาเกือบสองอาทิตย์แล้วนะคะ แล้วขวัญนะชอบเนื้อเขามากช่วยในเรื่องของความชุ่มชื้นกักเก็บความชุ่มชื้นไว้ในผิวได้ดี ที่สำคัญเนื้อดีเทคโนโลยีน่าสนใจมากนะคะ นั่นก็คือเจ้าตัวนี้เลยนะคะ vitoas Special in One Serum ค่ะ ขวดสีส้มขวดนี้เลยที่ขวัญนะลองใช้แล้วชอบมากนะจะมาอธิบายให้ฟังกันนะคะว่าเจ้าขวดนี้ดียังไงเหมาะกับใครใช้ยังไงค่ะขวัญจะมาพูดถึงวิธีการผลิตของเขาก่อนนะคะ เจ้าเซรั่มตัวเนี้ยเขามีเทคโนโลยีการผลิตที่ชื่อว่า ดับเบิลยู โอ ดับเบิลยู นะคะ หรือคำว่า wow นั่นเองนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเขามาจากคำว่า water in oil in water ค่ะขวัญจะอธิบายให้ฟังว่ามันคืออะไร ปกติแล้วนะคะเซรั่มที่มีเนื้อแบบสีขาวๆขุ่นๆหน่อยเนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็น emulsion นะคะ emulsion เนี่ยเป็นประเภทของเนื้อนะคะ อาจจะเป็น emulsion ในรูปแบบเซรั่ม emulsion ในรูปแบบครีมอะไรเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่เราจะเรียกเนื้อแบบนี้เนี่ยที่มีส่วนผสมของน้ำแล้วก็น้ำมันนะคะว่า emulsion ค่ะ ซึ่งหลักการทำ emulsion นะคะ ก็จะมีด้วยกันแบบสองแบบใหญ่ๆเนาะทุกคนนั่นก็คือ water in oil และ oil in water นะคะ W ขีด O นะคะ แล้วก็ O ขีด W นะคะ ซึ่งอันเนี้ยแตกต่างกันตรงที่ว่าถ้าเป็น water in oil เนี่ยหมายความว่าให้ลองนึกภาพนะ ว่าเรามีถังน้ำมันถังหนึ่งเนาะแล้วเราก็ใส่น้ำลงไปในปริมาณที่น้อยกว่าน้ำมันนะคะ น้ำเนี่ยก็จะลอยตัวอยู่ในน้ำมัน สิ่งเนี้ยเราจะเรียกว่า water in oil ค่ะ oil คือจะเป็น part ใหญ่แล้ว water ก็จะอยู่ใน oil นะคะสำหรับ oil in water นะคะก็แค่กลับกันค่ะ เหมือนเรามีถังน้ำใบหนึ่งนะคะ แล้วเราก็ใส่ oil ลงไป ซึ่ง oil เนี่ยก็จะกระจายตัวอยู่ในน้ำนะคะ วิธีนี้เราก็จะเรียกว่า oil in water ค่ะ ซึ่งหลังจากที่เราทำ water in oil หรือ oil in water เสร็จแล้วเราจะนำไปกวนนะคะ มันก็จะกลายเป็นเนื้อ emulsion ที่เนียนๆ นุ่มๆ นั่นเองนะคะ แต่สำหรับเจ้า vitoas Special in One Serum นะคะ อย่างที่ขวัญบอก คือเขาใช้เทคโนโลยี water in oil in water นะคะ หมายความว่าขั้นแรกเนี่ยเขาจะใช้วิธีการก็คือใส่น้ำลงไปในน้ำมันก่อน ซึ่งน้ำก็จะลอยตัวอยู่ในน้ำมันใช่ไหมคะ อันนี้คือชั้นที่หนึ่งนะคะ แล้วเขาเอาชั้นเนี่ยไปใส่ในน้ำอีกทีนึงนะคะ ก็จะกลายเป็นสามชั้นนะคะ ซึ่งชั้นในสุดก็จะเป็น water ชั้นนอกขึ้นมาก็จะเป็น oil และชั้นนอกสุดก็จะเป็น water ค่ะ เท่ากับว่าเป็นการทำ emulsion แบบสามชั้นด้วยกันนะคะ ซึ่งวิธีเนี้ยจะเป็นวิธีที่ทำให้น้ำที่เป็น particle เล็กที่สุดที่อยู่ข้างในที่สุดนะคะ เก็บกักไว้ได้ดีมากๆนะคะ แล้วก็จะไม่เสื่อมสลายไปตอนที่เราออกแรงกวนหรือใช้เครื่องปั่นนะคะทำให้สารสำคัญยังถูกบรรจุไว้ในแบบถุงข้างในได้อย่างดีนั่นเอง ซึ่งขั้นตอนนี้นะคะ นอกเหนือจากที่จะทำให้สารสำคัญนะคะ ถูกกักเก็บไว้อย่างดีแล้วนะคะ ยังทำให้ซึมลึกลงไปในผิวได้ดีขึ้น เพราะด้วยอนูที่มันเล็กลงนะคะ มันก็จะ ซึมลงไปในผิวได้ดีขึ้นนะคะ นอกจากนี้เนื้อก็จะเนียนสวยกว่าการที่เราทำ water in oil หรือ oil in water ธรรมดาด้วยนะคะ เพราะว่าเขาทำแบบมีขั้นตอนที่มากกว่านะคะ มันก็จะพิถีพิถันมากกว่านั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะเพื่อนๆคงอยากรู้กันแล้วนะคะว่าเจ้า Vitoas Serum เนี่ยมีสารสำคัญอะไรบ้าง และอะไรอยู่ชั้นในสุด อะไรอยู่ชั้นตรงกลาง และอะไรอยู่ชั้นนอกสุดใช่ไหมคะ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังกันค่ะ ซึ่งถ้าจะพูดให้เข้าใจง่ายๆนะคะ ในรูปแบบของทางแบรนด์นะคะ วิธีการทำ ดับเบิลยู โอ ดับเบิลยู แบบนี้เขาจะพยายามให้เพื่อนๆนึกภาพได้ว่ามันเป็นทั้งเซรั่มก็ได้ทั้งโลชั่นก็ได้ แล้วก็ครีมก็ได้นะคะ เพราะมีส่วนของน้ำน้ำมันแล้วก็น้ำเองนะคะ ทีเนี้ยชั้นในสุดนะคะ จะเป็นส่วนของน้ำนะคะ หรือว่าเซรั่มนั่นเองค่ะ เดี๋ยวขวัญจะบอกว่ามีอะไรบ้างนะคะที่อยู่ในชั้นนี้ ส่วนผสมตัวแรกนะคะจะเป็นตัวคอลลาเจน cross polymer นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสารที่ให้ความชุ่มชื้นนะคะ สกัดมาได้จากปลาทะเลลึกนะคะสองนะคะคือ proteoglycan นะคะ ซึ่งตัวนี้มันจะช่วยฟื้นฟูเซลล์ผิวนะคะ แล้วก็กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนได้ด้วย กระตุ้นการสร้างไฮยาได้ด้วย หมายความว่ามันจะทำให้ผิวของเราเนี่ยผลิตไฮยาได้เองนะคะ ส่วนหนึ่งด้วย แล้วก็ให้ความชุ่มชื้นได้เองด้วย ทำให้เวลาที่มันซึมลึกลงไปในชั้นผิวนะคะ จะช่วยทำให้ผิวอิ่มฟูอิ่มน้ำดูชุ่มชื้นได้ไวขึ้นนั่นเองค่ะต่อไปนะคะชั้นตรงกลางนะคะ หรือว่าชั้นของน้ำมันตรงกลางนั่นเองชั้นของ O นะคะขวัญก็จะเปรียบเทียบว่ามันเป็นเหมือนครีมค่ะทุกคน ซึ่งชั้นนี้ส่วนผสมนะคะ จะเป็น Triple Barrier Ceramide ค่ะ โดยที่เขามี Ceramide สามนะคะ ที่เป็น Ceramide ที่มีอยู่ในชั้นผิวของเราแล้วนะคะ ช่วยเติมเต็มเข้าไปนะคะ ช่วยทำให้ชั้นผิวของเราเนี่ยแข็งแรงมากขึ้นกักเก็บน้ำได้ดีขึ้น แล้วก็ให้ผิวชุ่มชื้นด้วยค่ะสุดท้ายนะคะในชั้นนอกสุดนะคะ ก็จะเป็นชั้นของ W หรือชั้นน้ำนะคะ หรือทางแบรนด์เนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็นชั้นของโลชั่นนะคะ ชั้นนี้ก็จะประกอบไปด้วยไฮยานะคะสามโมเลกุลด้วยกันนะคะ ตัวแรกนะคะจะเป็น Hydrolyzed Hyaluronic Acid นะคะ ซึ่งตัวนี้จะช่วยในเรื่องของความชุ่มชื้นนะคะ โมเลกุลเขาจะเล็กพิเศษซึมลงไปในลึกนะคะ แล้วก็จะช่วยให้ผิวของเราเนี่ยมีความแบบยืดหยุ่นมากขึ้น ชุ่มชื้นมากขึ้นนะคะตัวที่สองนะคะชื่อจะยาวนิดหนึ่งนะคะทุกคนจะเป็นไฮยาแบบประจุบวกนะคะ ซึ่งตัวเนี้ยคุณสมบัติของมันนะคะ มันจะไม่ได้แค่แค่แบบซึมลงไปนะคะ แต่ว่ามันจะสร้างชั้นฟิล์มบนผิวแล้วก็เกาะติดผิวได้ หมายความว่ามันจะช่วยเคลือบให้ความชุ่มชื้นเติมน้ำได้ แล้วก็ช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นในชั้นนอกของผิวได้ด้วยค่ะตัวสุดท้ายนะคะ ชื่อแปลกเหมือนกันนะคะ เพื่อนๆหลายคนอาจจะไม่คุ้นเคยเหมือนกันเท่าไหร่นะคะ โดยตัวนี้จะเป็นไฮยาที่ได้รับการปรับแต่งมานะคะ โดยทำให้มันอะกักเก็บน้ำไว้ในผิวได้ดียิ่งขึ้นนะคะ ช่วยแบบทำให้ผิวแบบชุ่มชื้นนานขึ้น อิ่มน้ำนานขึ้นนะคะมาในส่วนของวิธีการทานะคะทุกคน วิธีการทาเจ้าเซรั่ม Vitoas Special in One Serum ตัวเนี้ยมันจะค่อนข้างแตกต่างจากเซรั่มอื่นๆนิดนึง เพื่อให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุดอย่างที่ขวัญบอกว่าเขาใช้เทคโนโลยี Water in Oil in Water นะคะ เพราะฉะนั้นโมเลกุลตัวเนี้ยมันจะช่วยกักเก็บสารสำคัญไว้ในชั้นในสุดใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราใช้เนี่ยเราต้องระวังการแตกตัวของโมเลกุลตัวนี้ด้วยนะคะ เพราะถ้าเกิดว่าเราไปบี้มันเราไปขยี้มันบนมือเนี่ยแทนที่หน้าเราจะได้ส่วนผสมสำคัญเต็มๆนะคะ มือเราก็จะได้ไปด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นวิธีการก็คือง่ายมากทุกคน ปั๊มใส่มือนะคะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง ปั๊มผิวแห้งอาจจะสอง องถึงสาม ผิวมันขวัญแนะนำ หนึ่งถึงสอง นะคะ แล้วเราค่อยแตะจากฝ่ามือนะคะ ขึ้นมาแตะบนผิวหน้าของเรา แล้วก็นวดบนผิวหน้าของเราจนซึมนะคะ วิธีนี้จะทำให้สารสำคัญที่อยู่ในเซรั่มนะคะ ซึมลงสู่ผิวหน้าได้ในปริมาณที่ดีที่สุด แล้วก็มีประสิทธิภาพสูงสุดในการใช้นั่นเองค่ะ อย่างที่บอกถ้าเราไปลูบให้มันแตกบนมือเนี่ย มันก็จะได้สารสำคัญซึมลงไปในมือเราแทนที่จะเป็นบนหน้านั่นเองค่ะผลลัพธ์หลังใช้เซรั่มตัวนี้นะคะ บอกเลยว่าได้เรื่องความชุ่มชื้นแบบเต็ม max มากๆที่ขวัญอาจะไม่ค่อยได้จากเซรั่มตัวอื่นในเนื้อที่ค่อนข้างใกล้เคียงกันนะคะ อย่างที่บอกคือเนื้อตัวเนี้ยเขาใช้เทคโนโลยี water in oil water เนื้อเขาจะมีความนวลเนียนเบานุ่มนะคะ ตอนแรกจะมีความเป็นน้ำนมใช่ปะพอเราเกลี่ยไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะมีความเป็นน้ำมากขึ้นค่ะทุกคน ซึ่งตรงเนี้ยมันทำให้ซึมผิวแล้วก็สบายผิวมากที่สำคัญคือผิวชุ่มชื้นแบบเต็ม max สุดๆเลยนะคะ นอกจากไอ้เทคโนโลยีที่ขวัญบอกแล้วสารสำคัญทุกอย่างที่ขวัญบอกไปเขายังมีสารสำคัญจากธรรมชาติเลยนะคะ พวกสารสกัดต่างๆที่จะช่วยผิวกระชับเรียบเนียนนะคะ แล้วก็กระจ่างใสด้วย เท่ากับว่าหลักๆเนี่ยเราก็จะได้ในเรื่องของความชุ่มชื้น ผิวแข็งแรงกักเก็บน้ำได้ดีขึ้นผิวอิ่มฟูดูแบบริ้วรอยดูจางลงนะคะ เรายังได้ในเรื่องของความกระจ่างใสด้วยนะคะ กระชับแล้วก็ริ้วรอยได้ด้วยค่ะสรุปนะคะหลังจากที่ขวัญได้ลองใช้มาสักพักแล้วนะคะ บอกเลยว่าชอบมากและสามารถใช้ได้ทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนเลยนะคะ ใช้ตอนเช้าและเย็นได้สบายๆเลยตอนเช้าขวัญจะใช้ประมาณครึ่งปั๊มนะคะ ก็พอแล้วนะทุกคนผิวก็ชุ่มชื้นแล้วนะคะสำหรับกลางคืนเนี่ยขวัญจะใช้หนึ่งปั๊มเต็มๆนะปริมาณเนี้ยก็จะเยอะมากพอสำหรับขวัญที่แบบทาคอได้เลยนะคะ ตื่นมาหน้าไม่มันเมือกผิวชุ่มชื้นอิ่มน้ำแล้วผิวดูแบบนิ่มอิ่มฟูมาก ผิวมันชุ่มชื้นแบบจัดเต็มจริงๆนะคะ ในเนื้อที่สบายผิวสำหรับขวัญด้วยคนผิวมันไปลองใช้ได้เลยนะคะ เขามีสองขนาดนะคะ ทุกคนขนาด ยี่สิบ มิลลิลิตร ขนาดใหญ่นะคะ ก็จะราคา สามพันหกร้อย บาทนะคะสำหรับช่องทางการสั่งซื้อนะคะ ตัวนี้จะสั่งซื้อได้ทางเว็บไซต์ของเขานะคะ ก็คือตามนี้เลยนะคะ เพื่อนๆ ไปลองดูได้เป็นไซส์ ยี่สิบ มิลลิลิตร แบบของขวัญก่อนก็ได้นะคะ เป็นขวดเล็กก็จริงแต่ว่าใช้ได้นานอยู่นะ นี่ขวัญก็ใช้มาสักพักแล้วนะคะ มันก็ลดไปประมาณประมาณเนี้ย คือในกล้องอาจจะไม่เห็นนะคะ มันต้องเอาไปส่องแบบแสงตรงหน้าต่างนิดนึงก็จะเห็นว่าแบบเออ มันลดไปประมาณนึงแล้ว ขวัญคิดว่ามันใช้ได้นานนะ เพราะว่าจริงๆอะครึ่งปั๊มก็อยู่แล้วนะสำหรับหน้ามันนะคะ ใช้เช้าเย็นได้ทุกวันเลยนะคะ เพื่อนๆก็ไปลองดูกันนะคะ ถือว่าเป็นเซรั่มที่ให้ความชุ่มชื้นผิวอิ่มฟูกักเก็บน้ำได้ดีขึ้น และทำให้ผิวแข็งแรงขึ้นในแบบเนื้อที่ดีมากๆเลยนะคะ อยากให้ไปลองกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อน สวัสดีค่ะ